สมาร์ทโฟน Galaxy A57 5G ของ Samsung ที่เป็นรุ่นระดับกลาง แต่มีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจทำให้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากๆ จากการรับรอง 3C จากจีนก็เผยให้เห็นว่ามันอาจจะมีความเร็วในการชาร์จถึง 45W ซึ่งเป็นเร็วกว่า Galaxy S26 รุ่นพี่ๆที่เริ่มต้นอีกด้วย เมื่อเทียบกับ Galaxy S26 และ S26 ที่มีการรับรองผ่าน 3C ว่าจะรองรับชาร์จเร็วที่ 25W เท่านั้น ก็เห็นว่า Galaxy A57 5G มีความเร็วที่สูงขึ้นอย่างมาก ซึ่งเป็นเรื่องน่าตกใจและน่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่สนใจการชาร์จเร็วๆๆนี้ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือถึงแม้ว่า Galaxy A57 5G จะมีความเร็วในการชาร์จที่ดีกว่า แต่มันก็มีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ดีไปกว่ารุ่นพี่ๆด้วยเช่นชิปที่เร็วกว่ากล้องที่ดีกว่า และหน้าจอที่ดีกว่าทำให้มันเป็นเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความเร็วในการชาร์จ และคุณสมบัติที่ดีอย่างเต็มรูปแบบ แต่ถ้าพูดถึง Galaxy S26 รุ่นธรรมดา ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดหวังสำหรับบางคนที่คาดหวังว่าจะมีความเร็วในการชาร์จที่ดีกว่า แต่ก็ได้รับความเร็วที่เท่ากับรุ่นระดับกลาง ซึ่งอาจจะทำให้บางคนเสียใจไปบ้าง แต่ถ้าพูดถึงคุณสมบัติที่ดีอื่นๆ ก็จะเห็นว่า Galaxy S26 มีคุณสมบัติที่ดีกว่ารวมถึงชิปที่เร็วกว่ากล้องที่ดีกว่า และฟีเจอร์ที่จัดเต็มขั้นสูงสุดทำให้มันเป็นเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความเร็วและคุณสมบัติที่ดีทั้งหมด และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงที่ Galaxy A57 5G มีความเร็วในการชาร์จที่ดีกว่ารุ่นพี่ๆ แต่ก็มีคุณสมบัติที่ดีไปกว่า และ Galaxy S26 รุ่นธรรมดา ก็มีความเร็วที่เท่ากับรุ่นระดับกลาง แต่มีคุณสมบัติที่ดีอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหมว่าการเลือกสมาร์ทโฟนนี้ควรจะเน้นไปที่ความเร็วในการชาร์จ หรือความเร็วในการทำงาน และคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ดี มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ